ภาษาไทยใช้ให้ถูก
ผล พอพึ่งลอลิง เป็นได้ทั้งคำนามและลักษณะนาม ผลเป็นคำนามหมายถึง สิ่งที่ได้จากการกระทำหรือสิ่งที่เกิดต่อจากเหตุ หมายถึงประโยชน์ หรือหมายถึงลูกไม้ก็ได้ค่ะ ผลเราใช้เป็นลักษณะนามของผลไม้ เช่นน้อยหน่า2ผล ฝรั่ง3ผล เป็นต้น ผลเราใช้ประกอบกับคำอื่นๆได้อีกหลายคำทีเดียว เช่น ผลประสมกับกระทบ เป็นผลกระทบ หมายถึงผลที่เกี่ยวเนื่องจากเหตุนั้น แต่ไม่ใช่ผลโดยตรง เช่น เรื่องนี้จะมีผลกระทบกับครอบครัวเราไหม ต่อมาคือคำว่า ผลบังคับใช้ ซึ่งหมายถึงอำนาจตามกฎหมาย หรือข้อบังคับให้เกิดการปฏิบัติ ส่วนคำว่า ผลพลอยได้ คือสิ่งที่ได้นอกเหนือจากความมุ่งหมายที่ตั้งไว้ อีกคำหนึ่งที่เกิดจากคำว่า ผล ประสมกับคำว่า พวง ผลพวง คือสิ่งที่เกิดตามมา หรือสิ่งที่ได้นอกเหนือจากความมุ่งหมาย สำหรับคำว่าผลลัพธ์ หมายถึงจำนวนที่ได้จากการคำนวณหรือทดลอง โดยปริยายหมายถึงผลสุดท้ายจากเหตุใดเหตุหนึ่ง ผลลัพธ์ พยางค์ลับ สะกดด้วย ลอลิง ไม้หันอากาศ พอพาน ทอทง การันค่ะ และคำสุดท้ายคือ ผลสะเทือนค่ะ ผลสะเทือน คือผลที่เกิดขึ้นแล้วส่งให้เกิดผลอื่นตามมา